ริกจะต้องกลับมาใช้สายเสียงในหนทางที่ริกเลือกกันนะคะ ดังนั้นก็มันก็จะเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นด้วย เขาเห็นว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบมันมีค่ากับฉัน เพราะว่าสายเสียงของฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อที่แค่จะร้องเพลงน่ะ แล้วก็ไม่ได้ที่จะร้องเพลงแค่แบบจะเป็นเมทัล speed metal หรือว่าเพลงทั่วไปในสภาวะของโลกียธรรมนะ แต่ว่าริกตั้งเป้ามาเพื่อที่จะใช้เสียงในมนตรานี่แหละ นั่นคือสิ่งแรกที่เป็นตั้งแต่แรก ถ้าใครยังมีเรายังมีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะ ความเท่าเทียมกันมันจะดึงดูดซึ่งกันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฝากปราณภาคี OnStage ไปด้วยนะคะ การทำกิจกรรมเรื่องเสียงเนี่ย มันคือการสั่นสะเทือนจากด้านใน ใครใช้อะไรก็ตามนะ ที่มันเกิดประโยชน์แล้วมันเหมาะกับเราแล้วเราเลือกอะไรก็ ถ้ามันใช้ได้ดี เราก็ใช้มัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะรู้สึกว่ามันใช้ได้ดีแล้วมันดีจริงหรือไม่ มันต้องทำให้เราไปสู่ความสุข คือปลดจากทุกข์ได้อย่างยั่งยืนและช่วยเหลือตัวเองได้ คือลิกไม่แนะนำอะไรที่ให้เรารู้สึกเหมือนเราได้รับสเตียรอยด์นะ ผ่านความทุกข์นี้ไป แค่ใช้ให้ผ่านความทุกข์นี้ไป แต่ไม่ได้แปลว่ารอดได้เสมอ พึ่งพาตัวเองไม่ได้ แบบนี้เราต้องไตร่ตรองนะ เหมือนจะไปหาหมอแล้วก็ให้มันหายขาด เลี้ยงไข้ไว้ทำไมล่ะคะ นั่นเอง เท่านั้นนะคะ